5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP พบกับไอคอนชุดใหม่ นำโดยเอริก เดอะคิง คันโตนาและนักเตะ 20 UCL รวมทั้งตำนานลูกหนังในอดีตที่คุณคิดถึงนำทัพโดยเดวิด เบ็คแฮม วันนี้ได้ที่ FIFA Online 4 สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสวนาเรื่องปีศาจแดงกับดูบอลกับแนทพร้อมลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี และสนุกเร้าใจสไตล์คอบอลตัวจริง แอดไลน์ไปได้เลยครับที่@natdooballครับ และผมขอฝาก ID ใน Clubhouse ด้วยนะครับ สามารถไปกดติดตามกันได้เวลาเรามาเจอกัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนทัศนะมุมมองของกองทัพปีศาจแดงกันนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนกำลังอึดอัดกันมากครับ กระแสแง่ลบต่างๆ กลับมาหาทีมอีกครั้ง เราเล่นได้ไม่ดีจริงๆครับในเกมพบกับคริสตัลพาเลซซึ่งมันน่าผิดหวัง แต่มันก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วล่ะครับ ถ้าใครบอกว่ายูไนเต็ดไร้แรงจูงใจในเกมล่าสุดเนี่ย พวกเขาต้องรวมใจกันในเกมที่กำลังจะมาถึงจริงๆนะครับ เพราะมันคือความท้าทายอย่างยิ่ง ที่จะลงเล่นในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โดยที่คู่ปรับร่วมเมืองชนะรวดแบบนับไม่ถ้วนแบบนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังตัวเล็กมากๆ และคู่ต่อสู้ตัวใหญ่มาก แต่นี่แหละครับคือฟุตบอลครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอ เราทำได้แค่ศรัทธามีความเชื่อแล้วก็เชียร์กันต่อไปครับ อย่างน้อยนะครับช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นโอกาสและเป็นช่วงที่ดีของดีนเฮนเดอร์สันครับนักเตะยูไนเต็ดคนเดียวที่รอดจากเสียงวิจารณ์ของแฟนบอลหลังเกมล่าสุดกับพาเลสครับโดยเฉพาะจังหวะท้ายเกมที่เขาพยายามจะเซฟลูกยิงของแพทริกฟานอันโฮและกับจังหวะตัดลูกกลางอากาศสวยๆหลายครั้งจนทำให้อย่างน้อยยูไนเต็ดก็ไม่ได้ย่ำแย่ถึงขนาดไม่ได้แต้มเลยที่ลอนดอนนะครับยิ่งกระแสจากแฟนบอลสนับสนุนเป็นแรงบวกด้วยบอกเลยนะครับว่าโอกาสขึ้นเป็นมือหนึ่งของทีมเนี่ยก็พอมีเหมือนกันนะครับและล่าสุดนั้นก็คงจะได้ขึ้นสมใจแล้วครับเพราะว่าดาบิด เดเคอาต้องกลับไปดูแลเอดัวเน่ภรรยาสาวที่กำลังจะคลอดบุตรนะครับและด้วยสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การเดินทางข้ามประเทศมีขั้นตอนที่ซับซ้อนมากขึ้นและต้องกักตัวครับทำให้ DKR จะไม่ได้เฝ้าเสาให้กับยูไนเต็ดไปอีก 1 เดือนครับนั่นหมายความว่าโปรแกรมในช่วงตลอดเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เกมพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดเลสเตอร์ใน FA คัพและ AC มิลาน 2 นัดในยูโรปาลีกจะเป็นเฮนเดอร์สันที่ได้เฝ้าเสาทั้งหมดนะครับผมว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเป็นช่วงสอบไล่ของเฮนเดอร์สันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยครับเพราะว่านั่นเป็นช่วงที่โปรแกรมเนี่ยไม่ง่ายเลยกับข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าดีนจะขอไม่ยอมเป็นมือ2ครับนี่จึงเป็นโอกาสสำคัญครับว่าจะขึ้นเป็นมือหนึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้สู้ๆนะครับดีโน่อีกคนที่ต้องส่งใจไปช่วยเหมือนกันคือมาคัส แรดฟอร์ดครับที่ข้อมูลจากเฮนรี่วินเทอร์จากไทมส์และเจมส์ตักเกอร์จากเทเลกราฟ2ผู้สื่อข่าวระดับ tier 1รายงานตรงกันว่าแรชชี่มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ที่ฉีกขาดมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่เกมพบอาร์เซนอลแต่ว่าเจ้าตัวยังขอยืนยันที่จะลงสนามต่อไปแล้วค่อยไปผ่าตัดหลังจบศึกยูโร 2020 ในช่วงกลางปีครับนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมการเคลื่อนที่ของแรชฟอร์ดพักหลังช้าลงเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ได้น้อยลงแล้วก็จะส่งผลทำให้จังหวะการพลิกจังหวะการล็อกของเขาเริ่มไม่มั่นใจ เป็นสาเหตุเล็กๆของคำว่าจังหวะนรกที่แฟนบอลบ่นกันด้วยครับ เพราะเมื่อร่างกายมีปัญหาบาดเจ็บไม่มั่นใจกับการขยับมัน 100% เนี่ยก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย แต่ว่าที่นี้ครับการพักแรชฟอร์ดไปเลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายในการจัดทีมแล้วนะครับ เพราะว่ากันตามตรงคือช่วงเวลานี้คงไม่มีใครแทนแรชฟอร์ดได้ ถ้าพักไปเนี่ยอองโตนี่มาร์ซิยาลก็หลุดฟอร์มดานิเอลเจมส์แล้วก็เมสันกรีนวูดก็ขึ้นมาแทนเขาตลอดทั้งซีซั่นไม่ได้ครับ ส่วนอามัดเดียโลก็ยังเด็กเกินไป ฉะนั้นการไม่ได้ตัวเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือว่าเสียหายมาก เพราะนั่นครับทำให้ราชีต้องแบกทีมมากขนาดนี้ ต้องเล่นให้กับทีมมากที่สุดในอันดับ top 3 ร่วมกับบรูโน่ เฟรนันเดสแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ฉะนั้นครับด้วยตัวนักเตะยืนกรานที่จะลงสนาม และตัวเลือกในทีมน้อยมาก จึงต้องขอชื่นชมแรชฟอร์ดที่ยังฝืนเก็บซ่อนอาการบาดเจ็บเอาไว้และช่วยทีมต่อไปครับ น้องอาจจะยังไม่ perfect เรื่องการเล่นนะครับ แต่ว่าเรื่องใจที่สู้เต็มร้อยเพื่อทีมต้องคารวะจริง ๆ จากใจครับ ฝ่ายบริหารของยูไนเต็ดนำโดยริชาร์ดอาร์โนผู้อำนวยการสโมสรและเอ็ดวูดเวิร์ด CEO ประกาศผลประกอบการประจำปี 2020 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทีมมีหนี้มากขึ้นกว่าปีที่แล้ว 64 ล้านปอนด์จากการไม่มีรายได้จาก Match Day Revenue หรือว่าตั๋วเข้าชมเกม ส่วนรายได้เชิงพาณิชย์จากสปอนเซอร์และการขายของหรือว่า Commercial Revenue ลดจากปีที่แล้วราว 8 ล้านปอนด์ครับ ซึ่งอาโนขอบคุณแฟนบอลชาวจีนที่ช่วยขยายฐานการตลาดให้กับสโมสร เช่นเดียวกับขอบคุณแฟนบอลทั่วโลกที่อุดหนุนสินค้าของทีมตลอดทั้งปีครับ โดยเฉพาะชุดแข่งทั้ง 3 แบบ ส่วนลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดสดหรือว่า broadcasting revenue รายได้ของทีมเพิ่มมากขึ้นราว 40 ล้านปอนด์จากส่วนนี้นะครับ จากการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลนี้ โดยรวมก็ถือว่าทีมพยุงสถานะทางการเงินเอาไว้ไม่ให้มันแย่มาก บวกกับซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยทีมไม่ได้เสริม big deal เลยนะครับ ก็หมายความว่าอาจจะมีเงินจำนวนหนึ่งสำหรับการไปดีลนักเตะ big name สักคน และเตะระดับกลางๆสัก 2 คนมาเสริมตำแหน่งที่ทีมขาดได้ ทั้งปีกขวาหรือว่าหน้าเป้าสักตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโชหรือว่าเอลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับอย่างเดคลนไรซ์หรือว่ากองหลังอย่างนิโคล่ามิเลนโควิชซึ่งต้องดูนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยแผนงานการดึงนักเตะใหม่ของสโมสรจะเคาะ list รายชื่อที่ใครกันบ้างครับ ผมขอปิดท้ายที่ข่าวซึ่งมีคนถามมาเข้ามามากนะครับ ต้นขั้วมาจาก Corriere dello Sport ที่พูดถึงอินเตอร์มิลานซึ่งติดค้างการจ่ายเงินค่าตัวของโรเมลู ลูกากูอยู่งวดหนึ่งราว 43 ล้านปอนด์นะครับ เรื่องนี้ครับได้รับการยืนยันจากเจมส์ฮอนคาสเซิลผู้สื่อข่าวจาก The Athletic ว่าเป็นความจริงครับ เพราะอินเตอร์มิลานมีผู้ถือหุ้นใหญ่คือซู่หนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปซึ่งเจอปัญหาสภาวะทางการเงินอย่างหนัก ถึงขนาดที่กลุ่มนักลงทุนกลุ่มนี้ตัดสินใจยุบสโมสรเจียงซูซู่หนิงในไชนีสซูเปอร์ลีกทิ้งไปเลยครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับในช่วงที่ก่อตั้งสโมสร เคยคว้านักเตะอย่างรามิเรสอดีตนักเตะเชลซี และเคยจ้างแม้กระทั่งฟาบิโอคาเปโลไปคุมทีมมาแล้วครับ โดยสาเหตุที่ซู่หนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปประสบสภาวะวิกฤตด้านการเงิน ส่วนสำคัญครับมาจากไชนีสซูเปอร์ลีกที่โดนวิกฤตโควิดเล่นงานเข้าเต็มๆครับเพราะว่าลงทุนซื้อนักเตะเข้ามาอย่างมหาศาล เมื่อไม่มีแฟนบอลหรือว่ารายได้ลดลงเนี่ยจึงเกิดผลเสียอย่างคาดไม่ถึงครับสำหรับอินเตอร์เองนะครับก็ปรับการใช้เงินของสโมสรตามกฎ Financial Fair Play อย่างเคร่งครัด ในยุคของเอริกทอยฮีเจ้าของคนเก่า แต่ว่าซู่หนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปเข้ามาดูแลต่อ แล้วก็ทำให้อินเตอร์เป็นทีมที่จ่ายเงินซื้อนักเตะเข้ามามากที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาที่ 352 ยูโรครับแซงหน้าทั้งเอซีมิลานและก็ยูเวนตุสพูดง่ายๆคือเป็นทีมที่มือเปิบมากที่สุดในเซเรียอาในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ โดยที่สตีเวนจางประธานสโมสร ลงทุนกับทีมไปมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเนรมิตออฟฟิศใหม่ จ้างจูเซเป้ มารอตตาผู้ดำเนินการกีฬาคนเก่งเข้ามาบริหารทีม ดึงอันโตนิโอคอนเต้มาเป็นโค้ชกระทั่งคว้านักเตะค่าเหนื่อยสูงหลายคนอาทิเดียโก้โกดินหรือว่าคริสเตียนเอริกเซนเข้ามานะครับ ซึ่งลูกากูนั้นก็ถือเป็นดีลที่มีราคาสูงถึง 74 ล้านยูโร ด้วยภาระค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งครับ บวกกับวิกฤตโควิดซึ่งส่งผลต่อสโมสรโดยตรง องค์กรสู้หนึ่งที่แทบจะระส่ำมากอยู่แล้ว ก็ทำให้อินเตอร์เนี่ยต้องพยายามรัดเข็มขัดในหลาย ๆ ด้านครับ และนั่นก็ทำให้รายงานจากสื่ออิตาลีเรื่องที่อินเตอร์ค้างจ่ายค่าตัวลูกากูนั้น มีโอกาสจะเป็นความจริงครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับยูไนเต็ดอาจจะยื่นข้อเสนอด้วยการดึงนักเตะของอินเตอร์คนหนึ่งไปแทนค่าตัวที่ค้างจ่าย และก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสที่กำลังจะต่อสัญญากับอินเตอร์ออกไปแล้วแท้ๆครับ แต่เนื่องด้วยวิกฤตด้านการเงินครับก็อาจจะทำให้ทีมงูใหญ่ต้องจำใจปล่อยเขาออกจากทีมครับ ซึ่งยูไนเต็ดนั้นกำลังขาดศูนย์หน้าตัวเป้าพอดีฮะ และก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าดาวยิงชาวอาร์เจนตินอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ถ้าทีมปีศาจแดงไม่ได้ตัวเอร์ลิงฮาแลนด์มาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ อย่าลืมแอดมาคุยกันเรื่องปีศาจแดงครับ หรือว่าท่านใดที่ชอบความสนุกของเกมฟุตบอล แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยนะครับที่@natdooballครับ ส่วนใครอยากจะพูดคุยกันในกลุ่ม Open Chat ใหม่ T1 Club Open Chat พูดคุยกันเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงก็ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life และ FIFA Online 4